สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอใบงานที่ 11 นะครับ เรื่องการวัดสัญญาณความถี่ 2.45 GHz โดยท่อนำสัญญาณทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โดยอุปกรณ์ของเรานะครับ จะมีท่อนำสัญญาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า สายนำสัญญาณ แล้วก็ตัวส่งสัญญาณนะครับ 2.45 GHz โดยใช้เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ แล้วตัวสัญญาณของเรานะครับ จะเป็นแอปพลิเคชัน Speed Test Master Pro นะครับ
สำหรับการวัดนะครับ ระยะการทดลองสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยจะอยู่ที่ 1 เมตรถึง 40 เมตรครับ นี่คือ 1 เมตรครับ อันนี้ระยะ 3 เมตรครับ อันนี้ระยะ 5 เมตรครับ
จะได้ค่าสัญญาณ
ก็จะได้ค่าสัญญาณดังตารางนี้ครับ
สรุปนะครับ จากการทดลองเมื่ออยู่ใกล้ กับตัว Wi-Fi นะครับ สัญญาณจะมีความแรงครับ แต่เมื่อขยับระยะห่างไปเรื่อยๆสัญญาณความแรงจะลดลงครับ ตามระยะห่าง